สวัสดีครับ GARAGEsociety ครับ สำหรับใน EP นี้จะมาดูวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟเบรกของ Suzuki Ciaz นะครับ เดี๋ยวดู เป็นของ นี่ Ciaz Suzuki นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟเบรกกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณใต้ฝากระโปรงท้ายนะครับ เพื่อนๆก็ สังเกตที่ผ้าสักหลาดตัวนี้จะมี คลิปยึดอยู่ ให้เราทำการถอดคลิปยึดออกนะครับ แล้วก็จุดนี้ อีกหนึ่งตัวนะครับ พอเราถอดคลิปยึดออกแล้วเราก็เปิดผ้าสักหลาดออกมาเลย นะครับ จะเห็นว่ารุ่นนี้จะมีคลิปยึดที่ตัวถังนะครับ ตัวนี้เป็นคลิปยึดของโคมไฟนั่นเอง นี่นะครับ1ตัว แล้วก็2ตัวนะครับ เพื่อนๆคลายน็อตเบอร์10ด้านหลังโคมไฟออก2ตัวนะครับ นี่นะครับ เป็นน็อตเบอร์10ตัวที่2จากนั้นเดี๋ยวเราไปดูทางด้านในฝากระโปรงท้ายกันครับ ให้เราเอาคีม หรือ อุปกรณ์เครื่องมืออะไรก็ได้นะครับปลดคลิปยึด2ตัวนี้ออกก่อน บีบนะครับทำการบีบ แล้วก็ดัน นะครับบีบแล้วก็ดันนะครับ ออกแล้วนะครับ พอเราดันปุ๊บ เดี๋ยวไปดูที่ทางด้านท้ายรถกันนะครับ พอดันคลิปเสร็จออกปุ๊บให้เพื่อนๆดึงออกมาตรงๆเลยนะครับ นี่ครับ ให้เราทำการบิดออกทวนเข็ม แล้วก็ดึงขั้วหลอดไฟออกมาได้เลย นี่นะครับ เป็นหลอดแบบ2ไส้ เราทำการกดแล้วก็บิดทวนเข็มออกมา นี่นะครับ ส่วนตัวโคมเพื่อนๆก็ยึดไว้ก่อน หลอดไฟของ Suzuki Ciaz หน้าตาเป็นแบบนี้ จะเป็นหลอด สองไส้ เขี้ยวเยื้องนะครับ สังเกตได้ว่า ลักษณะติ่งตรงนี้จะเยื้องกันนี่นะครับ ติ่งตัวนี้จะอยู่ปลายสุด ติ่งตัวนี้จะอยู่ระหว่างกลาง ตรงนี้เขาเรียกว่าเขี้ยวเยื้องนะครับ เป็นหลอดไฟสองไส้แบบเขี้ยวเยื้องนะครับ เวลาซื้อก็แจ้งร้านเขาอย่างนี้ นี่นะฮะหน้าตา เป็นหลอดไฟเบรก ไส้หนึ่งเป็นหลอดไฟเบรก อีกไส้หนึ่งเป็นหลอดไฟหรี่ ลักษณะด้านท้าย ลักษณะเขี้ยวจะเยื้องกัน นี่นะครับ หลอดไฟเบรกสองไส้แบบเขี้ยวเยื้อง เวลาไปซื้อตามร้านอะไหล่ก็ หลอดละประมาณ 20 บาทประมาณนี้นะครับ ต่อไปในส่วนของวิธีการใส่ก็ไม่ยากครับ ให้คลายน็อตที่ยึดโคมตัวนี้ออกก่อน เราก็ ทำการ ใส่หลอดไฟใหม่เข้าไป กด แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ อยู่แล้วครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ ใส่เข้าไปในโคม แล้วก็ทำการ บิดตามเข็มนาฬิกา โอเค เรียบร้อย ส่วนในขั้นตอนการวิธีใส่โคม ก็ให้เราเอาคีมนะครับ จับแล้วก็ ดึงคลิปออก จับแล้วก็ ดึงคลิปออกก่อนนะครับ และให้เราเอาคลิป ตัวนี้ ใส่ไปที่ตัวถังรถก่อน นี่นะครับเอาคลิปใส่เข้าไปที่ตัวถังรถ เหมือนเดิมครับ นี่นะครับ เปลี่ยนคลิป2ตัวใส่ไปที่กับตัวถังรถก่อน แล้วเราค่อยดันโคมไฟเข้าไป จุดนี้ใจเย็นๆครับระวังสีรถ สับปุ๊บเราก็ดัน โอเคเรียบร้อย นี่นะครับ หลังจากนั้นก็ ทำการยึดน็อต เบอร์ 10 2 ตัวนะครับ แล้วก็ไปดูที่ คลิปด้านในที่เรา ใส่เข้าไป ด้านในที่เราใส่เมื่อกี้นี่นะครับ1ตัว2ตัว เรียบร้อยนะครับ ก็ทำการเสียบปลั๊กได้เลย โอเค แล้วก็ทำการยึดน็อตที่โคมไฟท้าย 2 ตัวนะครับ หลังจากที่เรายึดน็อตท้ายโคมเสร็จทีนี้ก็เสียบปลั๊กปิดผ้าสักหลาดนะครับ คลิปยึดตัวนี้ก็เราก็ดึงออกมา ให้อยู่ในลักษณะนี้ แล้วก็ทำการ เสียบเข้าไปแล้วเราก็ กดเข้าไปเลย นี่นะครับ1ตัว นี่นะครับ ออกมาแล้วปุ๊บแล้วก็เสียบเข้าไปที่ ตัวถังเพื่อยึดผ้าสักหลาด เสียบเข้าไปแล้วกด โอเค ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนหลอดไฟเบรกของ Suzuki Ciaz แบบถอดโคม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ